ครับ ครับเสียบอส
ว่า
ครับ
ว่าไง
เขาบอกว่ามาหาเสียบอสครับ
มาไม่ได้ดีดีใจกับเพื่อนกันด้วยนะเพื่อนดีชนะดีใจกับเพื่อน
ขอบคุณครับ
อายุเท่ากันเลยไหม
เท่ากันเท่ากันเท่ากันเลย เกิดปีเดียวกันเลยโปรโมเตอร์กับนักมวย เออ
วันนี้ได้ฉีดเท่าไหร่พี่
วันนี้ได้แสนหนึ่งครับ ครับผม
จากจากใครบ้างอะครับจำได้ไหม
เอ่อจากเรียมวยข้างบนครับ ครับผมก็ขอบคุณเสียน้องแล้วก็เสียโบ๊ทด้วยครับ ที่คอย
ยินดีครับ ยินดีครับ
สนับสนุนแล้วก็ป้อนรายการให้ต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ถ่ายรูปกับเสี่ยโบ๊ทหน่อยพี่ถ่ายรูปกับเสี่ยโบ๊ท
ขึ้นมา
เฮ้ย ซ้อมรอเลยนะ ไม่ต้องรอห้าเดือนนะ เดือนหน้าต่อยเลย
ครับผมเออพอแล้ว
พี่กัดเท่าไหร่อะพี่
อ่าน่าจะต่ำกว่านี้ได้ครับประมาณ
เท่าเท่าเท่าไหร่ต่ำกว่านี้
ร้อยยี่สิบสองครับ
มีมีใครบ้างครับเสียร้อยสอง
ร้อยยี่สิบเอ็ดได้ครับ
กูหลายคนเพชรโท ลาวี ชัดชัย เยอะครับ
ครับผม
คือคือผมเนี่ยไม่อะไรหรอกผมก็พยายามอยากให้เขามีรายการต่อเนื่องเขาจะได้มีเงินพ่วงบั้นปลายชีวิต อย่างน้อยเลิกมวยเงินเก็บสักก้อนหนึ่งก็ดีเงี้ยได้เงินแสนหนึ่งมันก็ดีใจละ
อ้าว อาชีแสนหนึ่งอ้าวแล้วตอน
ใช่ครับ
เออ
แรกจะขึ้นให้เจอชัดชัยไม่ใช่เหรอครับ แล้วไฟหน้า
ก็ชัดชัยคือจริงๆเนี่ยอยากให้เขาต่อยเอ่อตอนสงกรานต์
ครับ
45 เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าใครที่พร้อม ถ้าตัวไหนพร้อมก็เอามาประกบกับเขาครับ
ชัดชัยก็ยังยังไปก่อน
ได้ชัดชัยถ้าเกิดได้ก็ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็หาตัวอื่นครับผมครับประมาณนี้ต่อยได้ทุกคนแหละครับต่อยทุกคน
เป็นไงพี่เสียบดพูดแบบนี้แล้ว
ก็ขอบคุณครับผม พูดไม่ออกจริงๆครับผม ครับผม
คือสวัสดีครับมันเป็นมันเป็นเหมือนกับคือเราเห็นเขามาตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นเนาะผมเข้าวงการมวยก็เห็นเขาแล้วเนาะแล้วก็เห็นเขาดูแล้วเขาติดตามเขามาตลอด
พี่เกมมาดีครับ
เสียดายถ้าเกิดสมมติว่าเขาเลิกมวยโดยที่แบบเขาไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย เราจะเรารู้สึกว่าเขาเป็นขวัญใจของแฟนมวย แล้วแล้วก็มีโอกาสที่เราส่งเสริมได้แล้วก็ส่งเสริมเขา
ครับ มาเพชรยินดีกี่ไฟต์แล้วพี่
สองไฟต์นะ
สองไฟล์แล้วครับ
ไฟต์แรกอาชีพเท่าไหร่
อ่าห้าหมื่นครับ
ไฟต์ที่สองหนึ่งแสน
ครับผม
เออ
แสนห้าแล้วนะ
ที่นี่อาชีพดีเออดีละดีละดีดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับผม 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
กดไลค์ได้กดไลค์ให้เพื่อนหน่อย
เอาเอามาเนี่ยมาเนี่ยเอานี่มาเฮ้ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ต่ำกว่านี้ได้ครับร้อยยี่สิบเอ็ด
อันนี้คือผมกดถ่ายได้เลยนะพี่
ได้เลยครับ
ทีมงานของสถานฟ้าครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับได้รับอัดฉีดหนึ่งแสนบาทนะครับ ก็ถ่ายรูปแสดงความยินดีกันครับ
ครับผมมากครับ
ครับผม
แสนอีกห้าพัน
โอ้เหรอเหรอ
แสนอีกห้าพัน
โอ้โห
โอ้ยเพื่อนเสียโบ๊ทนี่แหละได้
ครับผม
โอ้ย
ถอยจนแพ้ล้มสองทีสามที
มวยจับเชือกทั้งโหยูโดกรรมการก็ไม่เห็น
ต้อง ไม่ขึ้นบนได้เราไม่ไม่ปล่อยให้มันตีตัวตัวดิโอ้
ดาวที่ใจก็
โต๊ะในว่าง
โอเคของแก้ม
ไม่เอา
น้องชายเป็นไงบ้างเนี่ย
ครับก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วครับ
อืม
ครับ
เห็นดูดูราคาต่อรองเห็นมีแบบสิบห้ายี่สิบหนึ่งด้วย
ครับ
แล้วยกสุดท้ายทำไมเราไปโดน
เขาเขาล้มสองทีครับจับเชือกด้วยครับ แต่ก็ไม่โทษพี่ครับเดี๋ยวเป็นข่าวเลยครับ
ปัญญาออกได้ไหมยกสุดท้ายมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราไปโดน
เขาทั้งจับเชือกทั้งยูโดครับแต่ผมว่าไม่ครับเดี๋ยวก็มีเป็นข่าวอยู่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเป็นข่าวอีก ก็ยังคาใจไหม
ก็ก็แล้วแต่ครับ
จัดได้โปรโมเตอร์จัดได้
จะแต่ไปเก็บตัวซีเกมก่อนครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ช่วงไหนหรือเดือนเดือนต่อไปเลย
เดือนเดือนหน้าเลยครับ
อืมอืมอืมพูดถึงพี่เขาหน่อยเป็นไงบ้างเขาก็แข็งแรงเนาะ
ก็แต่สามยกก็พี่เขาว่าจะเหมือนจะโดนน็อกแล้วครับ
เหรอ
ครับ
แต่ว่าไปปลายๆเรา
ครับแต่ไม่อยากพูดแล้วเดี๋ยวเป็นข่าวอีก
แล้ววันนี้อัดฉีดอะไร
ล้มดอกสุดท้าย
เออ
ใช่ครับเขาทั้งยูโดทั้งจับเชือกเกี่ยวแต่ก็ไม่โทษพี่เขาครับ เดี๋ยวเป็นข่าวอยู่ครับ
อืมแล้ว แล้ววันนี้อัดฉีดเท่าไหร่เนี่ยเห็นมีอัดฉีดด้วยเนี่ย
เกือบแสนครับ
เฮ้ยจริงป่ะโอ้เสียดายเลย
ครับ ไม่เป็นไรครับ
โอ้สู้เต็มที่นะ
พี่เขาก็ก็มาดีครับ
นะ
แต่แต่ถ้าพี่เขาเจอแข็งแรงกว่านี้ก็ก็น่าจะพิต้องพิจารณาครับ
เย็นดาวอยากเป็นข่าวอะไรไหมอยากเป็นข่าวอะไรบ้างไหม
เดี๋ยวรอวันอาทิตย์ครับ
อ๋อวันอาทิตย์เอ้ยนี่ชกวันอาทิตย์นี่เหรอ
อยาก แต่
นี่ชกวันอาทิตย์นะ
แต่อย่าแต่อย่าเพิ่งว่าผมนะผมสำนึกผมสำนึกผิดไม่ทันแล้ว <laughs> แต่มาที่แล้วแล้วครับไม่แล้วครับ
สู้เต็มที่แล้ว
ครับ แต่พี่เขาก็มาดีครับ
ครับ เพราะว่าอ่าไฟต์นี้ทั้งคู่ก็ยกมาเสริมแทนด้วย
ครับ แต่ก็อีกทีก็ได้ครับ
โอเคอ่ะขอโทษแฟนมวยหน่อยวันนี้
ก็ขอขอขอโทษทุกคนนะครับ ก็พี่เขาก็มาดีครับ แต่ผมว่าน่าจะดีกว่าครับ แต่แพ้ครับ
ครับโอเคสู้ๆสู้ๆ
เก๋ามาดีกว่า
ครับครับใช่ครับ
ถือว่าวงในพี่ก็เหนียวไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่พูดอะครับเดี๋ยวเป็นข่าวครับพี่
เพราะว่าเราก็หลายคนมองว่าลูกหนักเราน่าจะได้กว่า
โอ้โหพี่สามสามยกก็แทบน็อกแล้วครับ
อันนี้พูดเรื่องความหนักเราหนักกว่าอยู่แล้ว
ครับ ผมหนักกว่าทุกลูกครับ โต้โต้ดอกต่อดอกหนักกว่า
แต่ว่าลูกแบบ คือเขาอาจจะรู้เขาเก๋ากว่าไงเขารู้เหลี่ยมกรรมการไง
ลองผมลองผมไปลงเอวแล้วทุ่มบ้างเนี่ยผมแพ้เขา
นั่นไง
ครับ แต่ไม่เป็นไรครับพี่เขาก็มาดีแล้วครับ
เดี๋ยวไปลูกเก๋าของพี่เขาไป
ครับ
อ่าเราแพ้เหลี่ยมยูโรเนาะ
ถ้าสมมติว่ามีภาคสามต้องพิกัดเท่าไหร่อะ
ก็แล้วพี่ให้พี่เลือกเลยครับ
ต้องต้องได้น้ำหนักสักปอนด์ไหม
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ไม่เอาน้ำหนักต่อ
ไม่เอาต่อครับเอาเท่าเลยครับ
เท่าไหร่ได้บ้างสักสองช้อย
แล้วแล้วแต่พี่เอาครับยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับ
สองสอง
ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่เชียร์เรานี่หน่อย
ครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ อย่าเพิ่งด่าอย่าอย่าเพิ่งด่าผมเยอะครับสำนึกผิดไม่ทันครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
สัมภาษณ์.